กลางป่าลึกมีหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปเล่ากันว่าคนที่เข้าไปแล้วไม่มีวันกลับออกมาทุกค่ำคืนเสียงกระซิบแผ่วเบาและเงาดำไหววูบในม่านหมอกชาวบ้านโดยรอบขนานนามมันว่าหมู่บ้านผีวันหนึ่งหลวงตาชื่นพระชราผู้ปฏิบัติธรรมมานานออกเดินธุดงค์ผ่านบริเวณนั้นท่านรับรู้ถึงไออาฆาตลอยอวนในอากาศแต่กลับไม่หวาดหวั่นเมื่อก้าวเข้าสู่เขตหมู่บ้านร่างเงาทำมึนค่อยๆปรากฏเสียงร้องครวญครางดังระงมเจ้ามาทำไมหลวงตาชื่นเพียงหลับตาภาวนามือข้างหนึ่งลูบลูบประคำอีกข้างหนึ่งยกขึ้นแผ่เมตตาเจ้าทั้งหลายติดอยู่ที่นี่เพราะแรงอาฆาตจงปล่อยวางเสียเถิดเสียงกรีดร้องดังขึ้นเงาดำพุ่งเข้าใส่ท่านแต่ทันทีที่ร่างนั้นสัมผัสจีวรแสงสว่างเจิดจ้าก็พลันแผ่กระจายเงาดำสั่นระริกก่อนค่อยเลือนหายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือนราวถูกปลดปล่อยรุ่งเช้าหมอกควันอาถรรพ์มาลายหายไปเหลือเพียงหมู่บ้านร้างที่กลับคืนสู่ความสงบหลวงตาชื่นเพียงยิ้มบางๆก่อนเดินจากไปปล่อยให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเป็นอิสระ